สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ก็วันนี้นะคะเราพาพี่ๆชาว MFEC ของเราค่ะ มาหาน้องๆ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมค่ะ เมื่อกี้เห็นน้องๆเนี่ยเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันดีกว่าว่ามีน้องๆมากันแล้วขนาดไหนนะคะ มากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนอ่า ตอนนี้นะคะก็เริ่มมีน้องๆนะคะ มาแล้วบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆกันดีกว่าค่ะทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
เอ่อเตรียมตัวครับ ต้องจด
ต้องโจทย์รู้หรือเปล่าว่าวันนี้จะมีเทคโนโลยีด้านไหนที่มาพูดกันบ้าง
No code
Low code เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เดา
<laughs>
เพราะช่วงนี้ low code กำลังเป็นเทรนด์ครับ
เออ อ่า low code กำลังเป็นเทรนด์แล้วเราสนใจอยู่ด้วยปะเรื่องเนี้ย
ก็สนใจครับ
สนใจเออ สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่า นี่น้องๆจากสาขาอะไรกันเอ่ย
ไอทีครับ
ไอ ที ไอ ที หมดเลยเหรอ ปีไหนคะ ปีไหน
ปีสี่ครับ
ปีสี่หมดเลย มีน้องๆแบบสนใจสายงานด้านไหนกันบ้าง
Web developer
Web Developer อันข้างหน้า
Web developer
Web Developer หมดเลย อ่า ก็วันนี้นะคะ มีพี่ๆสายงาน Software Development นะคะ มาพูดเกี่ยวกับการเป็นชาว Dev เราจะได้เรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีกันนะคะ เรามีความคาดหวังต่อ session นี้ในเรื่องอะไรบ้าง
ก็คาดหวังว่าจะได้ที่ฝึกงาน
อืม
อยากทำสายงานเกี่ยวกับ web developer อะไรพวกนี้ครับ ได้ทั้ง front end แล้วก็ back end
อ่ะ วันนี้มีความพร้อมที่จะมารับความรู้กี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือนอนอยู่บ้าน
เพิ่งตื่น เพิ่งตื่น
<laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลาสนะคะ
เจอกันครับ
เราก็อยู่กับพี่ๆจากทีม บี เอส เอ็ม ของ MFEC นะคะ มีพี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อเปรมครับ
อ่า
ชื่อนายครับผม
พี่เปรมกับพี่นายนะคะ วันนี้เตรียมอะไรมามอบให้กับน้องๆบ้างคะ
ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่อง อาร์ พี เอ ครับ
แล้วพี่นาย
ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของ Service Management
อืม
นะครับ เรื่องของ Low Code Development ว่ามันคืออะไร แล้วก็ Career Path ที่น้องๆ จะได้ไปปรับใช้
ตอนนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ครับ
ใช่ครับตื่นเต้นเหมือนกัน ลืมลืมหมดแล้วพล็อตที่เตรียมมา
ดูเหมือนไม่ตื่นเต้นเลยตอนนี้
บทที่เตรียมมาลืมหมดแล้วจำไม่ได้แล้ว
ไม่มีอาการเลย โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันกับพี่ๆ แล้วก็น้องๆ กันใน session กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะรู้สึกไงกันบ้าง
วันนี้ก็อุ้ยวันนี้วันนี้ได้ความรู้หลายอย่างเลย
อืม
มันมันจะมีบางอย่างที่หนูไม่รู้เลยว่าเอามีตำแหน่งนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบอย่างพวกไซเบอร์หนูก็ไม่รู้ว่าเออไซเบอร์เขามีแตกหลายอย่างเลยมี
อืม
process การทำงานอะไรอย่างเงี้ยบ้างวันนี้คือได้รับความรู้เยอะมากค่ะจากทางบริษัทที่ว่าให้ความรู้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะคะ
อืม อ่า อ่า แล้วน้องๆคิดว่าน้องๆจะเอาความรู้ที่ได้เนี้ยไปต่อยอดกับตัวเองยังไงบ้างคะอืม
ก็คือวันนี้ได้ข้อมูลเยอะมากว่าเออ
ใช่
ไอ ที Support ควรมีความรู้อะไรบ้างแล้วก็
ใช่ใช่
อืม
สามารถไปต่อทางด้านไหนได้บ้าง หรือว่ารายละเอียดของ
อืม
ไอ ที Support แบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้เยอะแยะมากมาย
ใช่ วันนี้ได้รู้มากเลยว่า ไอ ที Operation มีหลายอย่างมากมีหลายหลายแขนงมีหลายอย่างมากเลย
อืมอืมอืม ถ้าคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
โอ้ยหนูให้ร้อยเลย
เออ <laughs> ให้เกินร้อยไปเลยใช่ไหมโอ้โห
ให้เกินเลยเกินเลยเกินเลย
ขอสองคำให้กับ MFEC
ดีเลิศปังมาก
ถามความรู้สึกของน้องๆกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ MFEC เนี่ยได้มาแบบแชร์ความรู้ในวันนี้
จะได้มีความรู้ในส่วนของ อาร์ พี เอ มากขึ้นนะ พวก Robotic Process ก็คือผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบน่าสนใจดี เราสามารถทำในส่วนของงานให้ดูง่ายขึ้นทำกระบวนการให้มันแบบดูไวขึ้น
ได้ความรู้เกี่ยวกับ ไอ ที Support ที่เขามาเล่าให้ฟังก็มีการเติบโตที่มองเห็นภาพชัดครับ
รู้จัก MFEC มากขึ้นนะครับ โดยรวมภาพรวมขององค์กร แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Career Path นะครับ ว่าเราสามารถเข้าไปเป็นอะไรได้บ้าง สามารถพัฒนาต่อไปเป็นอะไรได้บ้าง แล้วก็ที่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือของเล่นใหม่นะครับ เป็น UiPath Studio
ดีใจค่ะ แล้วก็พี่เขาอธิบายเข้าถึงง่าย สนุก หนูชอบตรง part Cyber Security ค่ะ
อืม
ดูตื่นตาตื่นใจดี
ขอคนละสองคำให้กับ MFEC
Unique ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
สุดจัด
Easy ครับ
งานเยอะครับ
คิดว่าความรู้ที่ให้น้องๆไปน้องๆจะแบบสามารถต่อยอดไหม
คืออย่างน้อยเราเราบอกเขาว่าประตูแห่งการศึกษาที่เปิดออกไปมันเจออะไรบ้าง โลกมัน transform ยังไงแล้วอะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้เด็กเตรียมตัวทันเนาะเพราะงั้นมันไม่มีใครไปบอกเด็กเลยอ่ะเปิดประตูออกไปเขามีแค่หอกแต่เขาต้องไปสู้กับก็อดซิลล่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไงอย่างน้อยเขารู้ก่อนว่าเขาต้องสู้กับอะไรมันก็ work กว่า
อาจารย์มีความคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการที่ MFEC ได้มาให้ความรู้น้องๆในวันนี้ไหม
ค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ อาจารย์ปัทมาพรพิมหานามนะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากพี่ๆ MFEC นะคะ ทั้งระดับที่เป็นผู้บริหารนะคะ แล้วก็ทีมงานมาให้ความรู้เกี่ยวกับตำแหน่งงาน ในรายละเอียดว่าแต่ละตำแหน่งงานเนี่ยทำงานด้านไหน มีเครื่องมือหรือว่ามี skill อะไรที่มีความจำเป็นในการทำงานบ้าง น้องๆ ก็ได้เห็นภาพในเชิงลึกมากขึ้นนะนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ในการพัฒนาโปรแกรมหรือว่าเอ่ออาชีพในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นอกจากนี้ก็คือพี่ๆยังแนะนำเรื่องของทีม เอช อาร์ นะคะมาแนะนำตำแหน่งงาน แล้วก็ในเรื่องของสหกิจศึกษานะคะ รวมถึงงานประจำด้วยที่จะมีความก้าวหน้าในอนาคตยังไงบ้าง น้องๆก็ได้ไอเดียแล้วก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการทำงานหรือว่าต่อยอดต่อไปในอนาคตได้อะ
อ่าโอเคค่ะ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่คะอาจารย์
เต็มสิบใช่ไหมคะ ให้สิบเอ็ด
ค่ะ
ได้ไหมคะวันนี้
<laughs> ให้สิบเอ็ดเลยนะคะ
ค่ะคือแบบว่าใช่ เพราะว่าวันนี้พี่ๆเตรียมข้อมูลมาอย่างดีเลย ก็อยากจะเรียนเชิญบริษัทมาหามาให้ความรู้กับน้องๆ ใน session อื่นที่มหาวิทยาลัยมีจัดขึ้นแบบนี้ต่อไปด้วยค่ะ
ยินดีค่ะอาจารย์อ่ะขอสองคำให้กับ
ค่ะ
MFEC หน่อยได้ไหม
ดีดี
<laughs> ดีดีนะคะ
บริษัท บริษัทไอทีเลิศชั้นนำค่ะ ต้อง MFEC ต้อง MFEC เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ